ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ได้พระมาห้าชิ้นครับ ก็แบ่งๆกันชมนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นกุวัดกระชายอยุธยานะครับ พิมพ์เล็กสมาธิเล็กนะครับ นี่ครับ เนื้อสามชั้นนี้ครับ แท้ได้เลยครับ ดูแท้ได้เลย เนื้อสามชั้น แล้วก็ดูพิมพ์ อันนี้ลงรักสวยมากครับ รักแดงแป๊ดครับ นี่ครับ น่าจะแผงเดียวกันแล้วครับ แต่เจ้าของน่าจะตัดมา นี่กลัวกระชายครับ ลงรักแดงเนื้อหาดูง่ายครับ นี่ครับไส้จะเป็นแกนกลางจะเป็นไส้ครับ เรียกว่าไส้ เนื้อเป็นสามชั้นนะครับ พุทธคุณดีครับ อันนี้เป็นพระกุนาดูนครับ เนื้อมะขามเปียกนะครับ จะมองพิมพ์ไม่ค่อยออกนะ ชอบเลี่ยมเงินโบราณคลาสสิกดีครับ ก็เลยจัดมา แต่เรื่องพิมพ์เรื่องอะไรยังไม่เก่งนะครับ แต่เนื้อหาอย่างนี้ครับ นิยมแน่นอนครับ เนื้อมะขามเปียกครับ เลี่ยมเงินโบราณหลายสิบปี พระจะมีไข่เกลือนะครับ พวกนาดูนครับ ขาวๆเนี่ยครับ อันนี้เป็นนางพญาไม่ทราบกุนะครับ เนื้อดิน ไม่กล้าตีกุพิษโลกนะครับ ไม่รู้ถึงไม่ถึงไม่รู้ครับ แต่ได้คลาสสิกครับ เลี่ยมใบโพยุคเก่าแบบนี้ ปิดประตูเก๊ครับ แต่ไม่แน่ใจว่ากุหรือเกจิอย่างเดียวครับ สวยงาม อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ เป็นเนื้อชินนะ ชิน น่าจะเป็นยุคแรกๆป่ะไม่รู้ครับ ผมก็เดาหยิบมาก่อนครับ เห็นว่าดูพอมีอายุครับ เก๋แท้ยังไงก็อย่ารับผิดชอบเองครับ คอมเมนต์บอกกันได้ครับ นี่ครับ ก็กำลังเริ่มศึกษาครับ ก็แบ่งๆกันชมครับ ใครมีความรู้อะไรก็คอมเมนต์กันได้ครับ ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม สวัสดีครับ